สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะครับ ตอนนี้เจ๊หนึ่งก็ใกล้ยำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊หนึ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ไฟไม่มานะครับ
วางซะหล่นเลย ได้ไหม จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กุ้งสดนะคะหมูยอไข่แดงไข่แมงดาจ้า กับเมนูปูสุกนะคะหอยแครงกุ้งสดไข่แมงดาไข่ปูจ้ะ
<laughs>
ใช่อีกหน่อยก็ยกร้านแล้ว
จะเป็นปูดำนะครับ
เป็นปูทะเลปูดำ
หรือว่าปูทะเลนะครับ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าบอกเจ๊หนึ่งขอดูหนังหน้าหน่อย
<laughs>
<laughs>
แล้วก็กุ้งสด หอยแครง
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ไฟไม่มานะครับ พอใกล้เสร็จแล้วหนึ่งยกไปตรงไฟให้หน่อยนะ ยกขึ้นตรงสูงหน่อย
ผักนี้ใส่ได้ทุกอย่างไหมคะคุณศักดิ์ได้ทุกอย่างนะคะ ก็เป็นผักรวมให้เลย
เขียนได้เลยจ้า ตอนนี้ทำคิวที่
ที่ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่งนะครับ
ต่อด้วยไข่ปูไข่แมงดานะคะ เรียบร้อยกับค่ะเมนู ปูสุกนะคะกุ้งสดหอยแครงนะคะไข่แมงดาไข่ปูจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ กับเมนูยกร้านนะครับ ยกร้านก็ราคาเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โอ้ เหลือหกไข่นะครับ กับอีกหนึ่งแซลมอน เจ็ดอย่าง โอ้โห สว่าง หน้ามืดเลย
รู้สึกสวยขึ้นมาทันตาเห็น ใครเจ้าของคะ ใครเจ้าของเมนูนี้จ๊ะ
<laughs> เจ้าของ
บินที่สองอยู่ไหมคะ
โน่นโน่นโน่น ได้จ้า
ไม่เอาหัวกุ้งเอาหัวแม่ค้านะ
ไม่เอาหัวกุ้งแต่จะเอาหัวแม่ค้าใช่ไหมครับ
<laughs> จะดูหลอนๆนิดนึง
โอ้โห ไปมาทันพอดีนะ เบิ้ล เบิ้ลไข่แมงดาเจ๊หนึ่ง
เบิ้ลไข่แมงดาแทนกั้ง กั้งไม่มี
โอ้โห
จะเรียบร้อยค่ะกับเมนูยกร้านนะคะ จ้าเจ้าของถ่ายรูปไหมคะคิวสองถ่ายรูปไหมล่ะ ถ่ายไหม เอาป่ะ คิวสองถ่ายรูปไหมคะ อยู่ป่ะ คุณกรีนค่ะคิวคิวสองบินสาม ทำไมเลขนี้มันสองสองคิวสามคุณกรีนป่ะอ๋อสลับกัน อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะถ่ายรูปไหมคะ เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมัน เราคิดพิมพ์เราใช่เจ๊กดผิดเองขอโทษขอโทษ บินสองค่ะอยู่ไหมคะเราจะขอโทษนะ
ทำบินสามไม่ใช่ไหมทำบิน
<laughs> ไม่เราแม็กผิดไงตอนดู ของหนูนี่ไม่ลานะเอาโพดม่วงนะคะ
พี่คิวสามบอกเอาเลยฉันเลยได้ก่อนเลย
เออเออเออได้ก่อน
ต้องโทษแม่ค้านะ
เขารีบเขารีบให้เขาไปก่อน
<laughs>
เออเราเรียกสองเฮ้ยทำไมไม่ใช่ของเรานี่หว่านะยกร้านนะมันเยอะไปใช่ไหม ถ้าเอาก็ได้นะพันห้าเมื่อกี้ <laughs> จ้าเมนูต่อไปนะคะกับเมนูห้าไข่ค่ะ ปลาหมึกไข่นะคะไข่แรกเลย ลูกค้าเอาโพดม่วง ทำฉ่ำกับไข่แรกนะคะ ไข่ที่สองไข่แดง ต่อด้วยไข่แมงดา ต่อด้วยไข่ปลาค่ะ สุดท้ายไข่สุดท้ายไข่ที่ห้า ไข่ปู เรียบร้อยค่ะกับเมนูห้าไข่จ้า จ้ะ เมนูต่อไปนะคะ
รับด้านนี้เลยนะคะ
ปลาร้าเนาะ <laughs> เมนูกุ้งสดนะคะไข่ปูแซลมอนจ้า
หนูคิวล่วงลูก ขอบคุณครับยังลูก
โคตรไหลบัว
สี่ร้อยบาทแล้วค่ะ
จะเพิ่มเหรอ ได้นะ เพิ่มร้อยห้าสิบค่ะ ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูแซลมอนไข่ปูกุ้งสดค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้ะ
ขายที่ขาย เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ กับยำยกร้านนะครับ ชุดนี้ชุดที่สองนะครับ ของวันนี้นะครับ
ลูกค้าบอกมาไกลเอาให้คุ้ม
ก็ยังมีไม่มีใครทำลายสถิติได้นะยี่สิบห้าชุด ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยถึงนะครับ สิบกว่าชุดนะช่วงนี้นะเจ๊หนึ่งนะ
ลูกค้ามาไม่ไหวไงหลายคน เขาไม่ได้มากันหลายคน อ่อนเปรี้ยวไหม อ่อนอ่อนละ ยั่วใครคะยั่วเพื่อน เรานี่ไม่ดีเลยนะ <laughs> ยั่วเพื่อน
ช่วงนี้ปูก็หายากนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ยากมาก เป็นยกร้านผลไม้รวม ลูกค้าจดด้านหน้านะคะ เดี๋ยวน้องไปให้คิวน้องไปดูคิวแล้วลูก
อ้าวพัดลมไม่ติด ถ้าหนึ่งหนึ่งผิดเปล่า
หืม
หนึ่งบอกผิดเปล่าน่าจะเป็นขีดหรือเปล่า
อะไรอะ
ขีดเปิดหรือเปล่า ไม่ติด
เดี๋ยวค่อยโทรไปใหม่ หยุดเปล่าถามดิ พรุ่งนี้ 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 แต่เช้า
พรุ่งนี้เจ๊เข้าไปเหรอ
เออ ใช่
พรุ่งนี้ตอนเช้าเจ๊เข้าไปอ่ะ
หยุดใช่ไหม ก็ได้ได้เข้าไปวันจันทร์เลย
ให้งั้นให้เข้าไปวันจันทร์ใช่ไหม
ไม่มีครับ
ป้ายเดิมนะคะ ไม่มีไม่มี แต่มันจะมีเปลี่ยนแปลงนิดนึง
เดี๋ยวมีเปลี่ยนแปลงบอกอย่าเพิ่งทำเลย
งั้นเดี๋ยวให้เจ๊เข้าไปวันไหนอะคะ
ทำให้ได้ไหมล่ะ บอกดิ
เจ๊ใช้ป้ายวันไหน ที่ไปนู่นใช่ไหม
ไม่จะใช้เลยแหละ ถ้าทำ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ว่างให้เจ๊โทรหาค่ะ
เดี๋ยวน้องแจกให้จ้ะจดได้เลยจ้ะ
อันนี้เราเบิ้ลแทนกั้งนะ เพราะช่วงนี้ไม่มีกั้งนะ กินไข่แมงดาเบิ้ลไปก่อน <laughs> ไม่แน่ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันร้อนนะ
เปิดเลยเปิดเลย
ถ้าน้ำมันร้อนปูยังหายากเลย ปูยังได้น้อย ก็เลยรับปากไม่ได้ ที่จะไปนครยกจะตามไปด้วยเหรอ อ๋อเหรอ ใกล้ๆ งั้นเจอกัน แต่ว่าสั่งไว้แล้วแหละ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าน่าจะได้ เราสั่งไว้ แต่มันเป็นกั้งสุกนะ เราไม่เอาสดไป เป็นกั้งไข่สุก อ่า เรียบร้อยค่ะ กับเมนูยกร้านค่ะ จ้า
คิวที่เจ็ดนะคะ
พี่เขาอยู่ไหนไหมอยู่ใกล้คนยกเหรอ
อยู่อยุธยา
อ๋อ
ก็อยากไปอะนะ
พิจารณาแป๊บเดียวครับชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงแหละ ถึงคนยก อยุธยาคนยก โอ้โห
<laughs> ยังใกล้กว่าเนาะที่นู่นยังใกล้กว่าเนาะ
ที่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฝ่าจะผ่าน
เพราะเราไปหลังๆสงกรานต์แล้วรถมันคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็ยังได้
ตอนนี้ก็ทำทางด่วนด้วยไงจากอยุธยาลงมา
นี่มาเที่ยวใต้ด้วยใช่ไหม
มากินยำอย่างเดียวค่ะ
อุ้ยตายแล้วขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห มานะนะ
มานะมาก <laughs> ตอนไปฟิวเจอร์รังสิตคราวที่แล้วได้แวะไปไหมคะ
ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม แล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคอนยกนะ
นี่เราว่าผู้หญิงเขาไร้สาระไม่ได้นะว่ามากินยำไก่ก็ไก่อะเพราะว่าผู้ชายยังไปทำเครื่องเสียงชลบุรีเลยแต่อยู่ประจวบ
<laughs> อืม
<laughs> เราก็เราก็ว่าเขาไม่ได้
ว่าตัวเองว่าตัวเองนะ ว่าตัวเราใช่ไหม
เคยไปเดอะมอลล์แล้วรอบ
<laughs> อ๋อ
อ๋อก็แสดงว่าเคยได้ทานแล้วจ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูยำแซ่บหมึกไข่นะคะ
ไซส์
ไซส์สามร้อยบาทจ้า จ้า
อ๋อพี่เคยไปแล้วเคยไปที่ห้างนะเดอะมอลล์
เคยทานห้างเดอะมอลล์เดอะมอลล์ก็ยังใกล้กว่านี้เนาะ
ใช่ใกล้
<laughs>
เดอะมอลล์พี่ไปรอนานไหมอ่ะ
กุ้ง
ไม่นานค่ะ
คุณป้อมค่ะ
อ๋อ ออกไปเช้าเลย
ปลาร้าเนาะ
โอ้
กุ้งสดหอยแครงมันต้องอย่างนั้นน่ะนะ ถ้าไม่ไปก่อนห้างเปิดก็จะไม่ทันใครเขา เพิ่มไข่ปูนะคะ เอาข้าวโพดอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่นนะคะผัก ก็จะเป็นกุ้งสดหอยแครงไข่ปู
แต่นครนายกคนจะไม่เยอะเท่าห้างนะครับ
ปลาร้าข้าวโพด
คิดว่าอย่างนั้นนะเจ๊หนึ่ง
อย่าไปพูด เดี๋ยวถ้ามันเยอะขึ้นมาเธอก็จะรับไม่ไหว <laughs> เออ
เราคิดว่าเราไปขายชิวๆอ่ะคนไม่น่าจะเยอะอะไร
ขนาดชิวไม่ชิวเนี่ยเห็นไหมมาบอกว่าจะไปเจออีกแล้ว เมื่อวานก่อนก็มาก็จะไปอีกแล้ว
ของลูกค้าสามร้อยบาทค่ะ ลูกค้าเพิ่มอะไรบ้าง
เพิ่มไข่ปูอย่างเดียว นั่นแหละสาม หมึกไข่หมึกไข่ไข่ปลาหมึกเจไม่เลาะให้นะเจให้ทั้งตัว <laughs> คิวที่บินที่เท่าไหร่อ่ะหนูเพิ่มหนูเพิ่มเองอีกเมนูเหรอ เอามันมียำไข่ปลากับหมึกไข่แล้วนะ เพิ่มอีกหนึ่งเมนูคือคือเพิ่มเมนูนั้นแหละ เป็นสองชุดนะ หมึกไข่ไข่ปลา
หรือเพิ่มวัตถุดิบ
ก็คืออันนี้สามไข่นี้โอเค แยกน้ำทั้งสามชุดนะคะ ยืนสักชั่วโมงไหมจะได้เพิ่มเยอะกว่านี้
นี่ครึ่งชั่วโมงเพิ่มไปสองสามอย่างแล้ว
<laughs> เออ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 เพิ่มเพิ่มมีหนึ่งเมนู จ้าเรียบร้อยกับเมนูกุ้งสดหอยแครงไข่ปูจ้ะ ช่ำๆไปเลย อันนี้ก็ยืนไม่ไหวไงเพิ่มจนได้ <laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
ส่วนเมนูนี้นะครับเป็นกุ้งสุก ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับ
ไข่ปลาเจียวเจียวกุ้งสด
กุ้งสด
ไข่ปลามีไหมอาจารย์ในสต็อกอะ
น้องเททีเดียวหมดเลย
แสดงว่า
มีแค่นี้เหรอ
แสดงว่ามันเจ๊คำนวณผิด อ่าเรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปลากุ้งสดจ้า
ต่อเลยจ้า
กุ้งสดหมึกไข่แซลมอนไข่แมงดาจ้ะ
ของลูกค้าเจ็ดร้อยบาท
ปูม้าสดมาก หายากมากด้วยค่ะ เจ๊หนึ่งไม่รู้ว่าจะมีขายได้ถึงวันไหนนะคะว่าเขาจะมีให้เพราะช่วงนี้เรือหยุดแล้ว
ผมบอกว่า ต้องบอกว่ามีตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรือหยุดแล้วช่วงเนี้ย
ผมไม่มีให้ซื้อนะครับ
แกงเป็นสัมภาระเรา เรามาเป็นลูกจ้างเขาแล้ว ไม่ได้เป็นสิแกจะไม่ เหมือนเดิมเลยเนาะ สวยเจ๊
จดได้เลยนะครับยังไม่จดนะครับ
เป็นน้ำยำผัดเลย จ้าเผ็ดน้อยนะป้านะ
ผักรวมนะครับเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
มะม่วงข้าวโพดไหลบัว
อะไรนะ อ๋อโอ้ไม่บอกเจ๊ ไม่ได้สังเกตเจ๊มองไม่เห็นได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำยำให้ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่ม เอาเป็นหวานน้อยนะ
ไม่ใส่น้ำตาลไม่หวาน
ไม่หวานก็คือไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ใส่ก็จะเอา
อ่าเรียบร้อยค่ะเพิ่มด้วยหมึกเพิ่มไข่แมงดากับแซลมอน เอาเผ็ดได้หรือว่าเผ็ดปกติ
ที่สั่งไปเป็นร้านเนี่ยร้าน
ไม่ล้าไม่ล้าของเขาไม่ล้า เขียนเปรี้ยวไว้อย่างเดียวไงพี่หนึ่งก็เลยไม่มั่นใจ
เจ๊หนึ่งลืม
จ้ะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าไข่แมงดา กุ้งสดหมึกไข่จ้า
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับกับเมนู
กับ ปูม้ากุ้งสดหมึกไข่ค่ะ คุณโอมาแล้ว
วันนี้เราว่าแล้วว่าลูกค้าต้องเยอะแน่ๆเลยเพราะว่า
จ้ะ
มีสอบถามเข้ามาเยอะนะเจ๊หนึ่งนะ
เริ่ม ใช่ค่ะแบบลูกค้าเดินทางกลับมาเนาะก็อาศัยเป็นทางผ่านแล้วก็แวะค่ะ
อ๋อเจ๊หนึ่งไปทางผ่านมันเถอะ
ใช่เป็นแค่ทางผ่านแต่ก็อร่อยนะคะทางผ่าน ทางผ่านก็แซ่บ ขอบคุณนะคะ เจ๊หนึ่งรวมให้ไปเลยนะอย่างอลังการเลย ขอบคุณค่ะ จ้ะ เพิ่มหมึกไข่ด้วยจ้ะ
หมึกไข่ไม่ต้องกลัวนะครับยี่สิบสองเมษายนนะครับนครนายก
มีแน่ๆแม่ค้าหาให้แน่ๆ กั้งก็พยายามจะหาไปแต่เป็นกั้งสุกนะคะแต่ปูม้านี่ไม่รับปากแต่ปูเนื้อมีแน่ๆ ปูสุกแล้วนะคะ
คือเราเต็มที่นะเจ๊หนึ่งนะ
จะเต็มที่แต่ว่าวัตถุไม่รู้บางอย่างมันก็หายากอยู่ช่วงนี้ค่ะ
แต่ต้องบอกนะครับว่ามาช้าอดนะเจ๊หนึ่งเพราะหนึ่งวันเท่านั้นนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราขายจนของหมดนะครับ
ตั้งแต่บ่ายสองโมงไปนะคะเป็นต้นไปจนของหมดจ้า
คือ มาช้าแล้วแบบไม่ได้อย่าว่าเจ๊หนึ่งนะ
ใช่
พยายามมากันให้ไวๆนะครับร้านเปิดบ่ายสองโมงนะครับจดแล้วก็จะไปไหนก็ได้จ่ายตังค์ไว้ก่อนนะเจ๊หนึ่ง
<laughs> ใช่ จ้าเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าหมึกไข่กุ้งสดค่ะ ฉ่ำๆเลย
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ